นั่นลงมากับคือจังพ่ออันนั้นอยู่ว่า
มื้อนี้มาเบิ่งนา ออกจากบ้านในรอบ30ปีเลยเนี่ย ปอง ออกจากบ้านในรอบ30ปีได้เนี่ย ในรอบ30ปีออกจากบ้าน <laughs> ออกจากบ้านรอบ30ปี บ่เคยลงนาจักเที่ย
สองชั้นที่นี่มันขยา
ไม่หลานชาย
ก็เลยบ่ได้เอาพันไว้
หลานชายเกี่ยวหญ้ามันคือมันแท้หลานชาย
บ่มันก็จักสิว่าจังได๋
เออคือมันแท้ หลานชายเขารอพี่น้องหลานชายเขารอเลยนะ เป็นบ่าวโสดด้วยนะบ่าวโสด
จะสิทายเอาอีหยังเดียวนี่กระเดือกกระดอเดี๋ยวมีเด้อ
เป็นบ่าวโสดด้วยเนี่ย ถ้า ลงมา ลงมารอบ30ปีมาเบิ่งหน้าเจ้าของอ๋อนี่หญ้ามีแต่เขาเลยนะเบิ่ง เขาเฮือหญ้าเนี่ย
แล้ว
บุ้ย เรื่องมันตัดได้ไหมเด้อได้ฉนดมาแล้วตัดเลยบัดน่ะ
เกี่ยวเขาออก
เพิ่นสิเกี่ยวแล้วบ่
เออตัดโลด
สิบ่เกี่ยวบอกว่าแต่ว่าเนี่ย
อันมางวดเนี่ยบอกออกปองบ่เฒ่าเนาะคือหน้านุ่มเถอะนะเป็นบ่าวบ่
บ่าว
ซุ่มเพราะว่า มันก็เขาอันนี้ล่ะ
อืม
อันช่องให้ตัวให้ไต่ค่ะให้เดียวทั้งถึงบัดไปใส่เขาใหญ่บัดให้เดียว
โอ้หญ้างามเนาะ
นี่สิได้มาหอบเอาเฟืองให้งัวกินอยู่
เออมาตัดเอาโลดเอาแต่ตัวมัน บ่ผมบ่ห้าม
บ่แล้วบ่มันจะบ่ได้แล้วงัวสิบ่ได้กิน
ได้ก่อน
โอ้ยเลี้ยงงัวเฮาเศร้าแล้วเฮา
โทรลูกงามเนาะ
เฮ็ดเท่าหลาบแล้วเฮา
งาม
เลี้ยงงัวนี่
เขาใหญ่
อยู่ซื่อๆดีที่สุดเลย นี่งัวกินมันน่ะ กินเบิด โอ้เนี่ยนางนี่บ่เข้านางเข้าอันที่ว่าอัน สองชั้นเป็นจังซี่บ่
บ่มันเป็นเขาสองชั้นแต่มันเป็นเขาหยัง เขาพันธุ์ใหม่คือกันหำตัวนี้ก็เขาพันธุ์
อ๋อ เป็นคือบ่เสมอเนาะ เขาบ่เสมอ
เพิ่นว่าที่นางว่า
เขาพันอยู่หน้าพุ่นด้วยหน้าบดอนกระทอด
บ่
ซ้ำคือกันบ่แม่น
อันเดียวกัน
อ๋อ
เดียวกัน
อันนี้ก็อันเดียวกันแต่ว่าเพิ่นได้ใส่บ่บุญ
งัวมีอีกตัวน่ะ งัวมีอีกตัว
สองตัว
สองตัว
พันธุ์เตี้ย
อ๋อ เศร้าเศร้าเศร้างัวเนี่ยเฮาสิขาดแล้วเฮา
น้อยๆยาว
มาเบิ่งหน้าพี่น้องมาเบิ่งหน้า มาเบิ่งหน้าดีกว่าอยู่ซื่อเนาะ ไปตัดเผาถ่านไม้เต็มอยู่ เออนางเอาไว้เอาไม้ไว้อย่างนี้นางไม้มันดีๆไม้แดงไม้บอกว่าที่มันคนที่จะไว้เขาไปเป็นบางอย่างเนาะไม้เนาะเป็นบางอย่างที่เอาไว้
มันมีไม้แก่อยู่บ่
เป็นหน้าทาง เออต้นคูนเอาไว้บ่ได้ต้นคูน
ต้นคูนเขาปลูก
เออเอาไว้ต้นคูนแต่ว่าต้นอื่นตัดบ่โลด
ปลูกเนี่ย
ต้นคูนบ่ต้องตัด
นกที่นี่กินจอกิน
นกอาจจะว่าฝ่ามาเกี่ยว
นกอะเนาะ
มันกินแต่ตอนเป็นน้ำนมพุ่น
มันมาหากิน โอ้แต่ว่าหัวมันงามแล้วเนาะ ห้องดีแต่มัน
แต่ว่าเห็นอีนางว่ามันสิเป็นแนวใดจังว่า
มันน่ะเขาตัวนี้วะเขาตัวนี้บ่ที่ว่าล้างบ่ดีบาบ่ดี
เอออีนางว่ามันแกง เดี๋ยวไปเบิ่งให้นั่นเป็นจังได แต่ว่าก็ห่วงใยอยู่นกกินจะว่าเป็นสีกระโดกกระเดน นกกินนะ เดี๋ยวไปเบิ่งให้ก่อนนะ
นี่หน้าห้วยครับหน้าห้วย เขางาม ข้าวอย่างงามเลยเป็นข้าวพันธุ์ใหม่บ่ฮึปองข้าวหยังก็ชื่อว่าจั่งใดก็
จักข้อยก็ฮู้ก็เคยเห็นนี่ล่ะคือกัน
<laughs> บ่แต่เคยเห็น
ก็เคยเห็นนี่ล่ะ
<laughs> บ่แต่เคยเห็น
ก็เคยเห็นคือกันนี่ล่ะ
แต่ว่าเบิ่งอันหัวมันคือข้าวสำปะตองเนาะ
แม่น
คือข้าวสำปะตอง
เขาเตี้ย เขาเตี้ยเบิดเลยพันใหม่
สิมาแล้วบ่เจ้าสิมาแล้วบ่น่ะ
เมื่อแล้วบ่ได้ท้อง
อ๋อสองสอบงัวสองตัวตัวละสอบบ่
คือบ่เอาเครื่องมาตัดเอา
เออนั่นเนาะ นี่แม่
ถ้าได้เลือกแน่เด้
อ๋อมันกินเลือกบ่งัวโต มันกินเลือกบ่นี่แม่โอ้ยเขามันน่ะ เนี่ยหญ้าแม่ มันเลือกบ่หำ
คนที่สิได้เลือกออกให้มัน
โอ้ยตาย
น้ำกับน้ำอันที่หมอบนะกับใบตัวที่ผิวมันก็บ่กิน
อ๋องัวบ่กินงัวเลือกกิน มันต่ำเนาะ
ท้องเรางัวหลายแล้วก็คือบ่เห็นมาตัดจักเทื่อบุ
มันหลายหม้อง น้ำมันหลายหม้องทั้งนาอันเฮาแหน่นาเพิ่นแหน่มันหลายหม้อง คือทางตัด หม้องปลูกไว้อยู่ทางเข้านี่ก็มีหม้องปลูกอยู่
ผู้เทื่อเอาท้องบ่อัดเอานี่
เออ
เฟื่องเราเหลือคุปีอยู่บ่ เฟื่อง เอาท้องมาเราเหลือคุปีอยู่บ่
เฟื่องเหลือบ่บองถาม ย่านวิดีโอ <laughs> ไปไปไป หลานชาย มาเกี่ยวหญ้าพี่น้อง มีงัวสองตัวผมก็บ่เคยมาดอกเคยลงมานี่ครั้งแรก ตั้งแต่ดำนา ไม่เคยลงมาเลยไม่ชอบลงแสงแดดวันนี้ว่างๆก็ลงมาลงนาพอดี ตาเด้อเฮ้ย อันนี้เป็นนาอยู่นี่นา8ไร่ครับผม เฮ็ดนี่ไปเฮ็ดทางเลยนะ เฮ็ดทางเบิดเกือบ3เมตร4เมตรพี่น้อง เฮ็ดทางนี่ตั้งแต่นี่ ตั้งแต่ตรงบักๆนี่ นี่ เป็นฮอดพี่ปัด เฮ็ดเป็นทางเลยครับผมอันนี้นาน้องสาว เป็นทางนี้ คันแท้นี่ครับคันแท้ อันนี้เป็นนาผม เกือบ4เมตรเลยเสียสละนา4เมตรทำเป็นทางลงนาลงห้วยเลยห้วยพูนห้วยอยู่พุ่น อันนี้เป็นทางขึ้น ซื้อทางขึ้นเลยบ่ต้องไปทาน นาผู้ใดซื้อเพิ่นขึ้นขอซื้อเพิ่น เพิ่นขายให้เฮ็ดทาง ไปดูน้ำห้วย ดูน้ำห้วย นี่นาข้าวงามครับผม ให้เสี่ยเพิ่นเฮ็ดให้กิน ผมบ่ได้เฮ็ดนาดอกพี่น้อง ผมบ่คนชอบนา บ่ชอบแสงแดด ให้พี่น้องเฮ็ดให้กิน เอาแต่ค่านา แล้วแต่เพิ่นสิให้ดอกพี่น้อง แล้วแต่เพิ่นสิให้ แต่ว่าเฮ็ดนา เฮ็ดทางลงนา จ่างป่างเลย บ่ต้องไปย่างผ่านบ้านนาผู้ใด เฮ็ดจ่างป่างเลย สบายๆ เลย ไม่ต้องไปผ่านนาผู้ใด เฮ็ดทางลงเกือบ 5 เมตรพี่น้องพุ้นน่ะ เกือบ 5 เมตรเลย พุ้นเถียงนา เถียงพุ้นเถียงนา เถียงนาเก่าแก่ สมัยพ่อสมัยแม่ อันนี้เป็นน้ำห้วย เป็นน้ำห้วย น้ำห้วย สมัยก่อนน้ำห้วยกว้างแฮงแฮง ลอยกะบ่ข้าม เดี๋ยวนี้เป็นฮ่องหนู เดี๋ยวนี้เป็นร่องหนูแล้ว ไม่เรียกห้วยแล้วครับผม นี่น้ำห้วยครับผม น้ำห้วย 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 พุ้น น้ำห้วยกินที่สิเบิดแล้ว กินมา 10 กว่าเมตรแล้วพี่น้อง แต่ก่อนอยู่พุ้นที่เสาปูนหายเบิด หน้าห้วย น้ำหยดมาทุกปี ทุกปี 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 จนหม่องเก็บขยะนี่สิโลโยดไปแล้วนะ รักษายาก ผู้ใดอยู่น้ำ อยู่ที่อยู่ใกล้ห้วย รักษายากพี่น้อง เป็นน้ำห้วย ทางพุ้นผ่านมา 10 กว่าเมตร เป็นนาผู้อื่นซ้ำ ที่เจ้าของหายเบิดครับผม อันนี้เป็นช่องใหม่ครับ ช่องภูดิศแชนแนล กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเด้อ เดี๋ยวเบิ่งคลิปใหม่ๆ ครับผม สวัสดีครับ